ปุ้นปุ้นบอกเขาทำอะไรต้องดึงดึงยังไงดึงข้างหลังเหรอแล้วไฟขึ้น
มันต้องดึงกระดาษออก
Happy Birthday แม่ติ๊ก แล้วอันนี้อะไรอันนี้คือของของของร้าน
ของของร้าน
ของร้าน
ไม่ต้องไปซื้อมาก็ได้นะ
อ๋อ
<laughs> ที่จริง
โอ้ยมันก็น้อยคน
ของร้าน
เออ
มันก็ไม่ได้ไงอันนี้ไม่ได้แม่ติ๊กไง
อ่าไม่มีติ๊กกับติ๊ก
อันนี้ติดติด
อันนี้อะไรอ่ะเค้กอะไร
แม่ติ๊กเขาชอบหรูหราไฮโซอยู่แล้ว
อะไรนะเดี๋ยว
ไม่อันนี้ Secret Recipe นะ
พวก
อ๋อ secret ไอ้ข้างในเข้าใจเข้าใจ
Secret อืม
อืม
Happy birthday
อืม รับ
ที่จริงมันต้องเป็นแซยิดเนี่ย Happy แซยิด
Happy แสยิด
ไม่เป็นไร ต้องตัดต่อเป็นหนังครับ
อืม
โอ้ยไอ้นี่
อืม เอ
User เก่า
Happy อะไรนะ
Happy แซยิด
นี่ไงอันนี้ของทางร้าน
แซยิดหกสิบปี
อันนี้ของเรา Happy Birthday วิบวับวิบวับเออ
ฉลองแล้วเดือนหน้าจะได้หกร้อยบาทนะ
โอ้ยฉลองว่าเดือนหน้าจะได้หกร้อยใครจะแบ่ง ใครจะแบ่ง
โอเค